ทั้งสองเพลงเนี่ยนะคะ ได้แรงบันดาลใจจากไหนคะ
เพลงแรกคือเพลงชัยชนะเนี่ยจริงๆมันถูกเขียนขึ้นมาเพื่อใช้งานสำหรับกีฬาซีเกมส์ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว เป็นเพลงที่ใช้แทนของประเทศนะฮะ ทีนี้หลังจากจบงานซีเกมแล้วเนี่ยปรากฏว่าเพลงนี้ได้ถูกนำไปใช้เพื่อเป็นกำลังให้กำลังใจจากหลายเหตุการณ์
อืม
ที่ผ่านมาใน ในบ้านเรา เช่น น้ำท่วมหรือว่าสึนามิอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นเยอะเหมือนกัน
แต่พอแต่พอได้โจทย์ออกมาว่าจะต้องเขียนเพลง
เพลงนี้คุณบอยเขียน
อ๋อคุณบอยเขียนโอเคค่ะแล้วเพลงที่สองล่ะคะ
ใช่ครับ คุณบอยเขียน
โอเคค่ะ
แต่มีเพลงที่ผมเขียนบ้างครับ
งั้นเดี๋ยวนิกกี้ค่อยถามต่อค่ะ
จริงๆเพลง ผมก็เขียนเยอะนะฮะที่ จดหมายจากความเหงาคนเขียนคือหมอโรคจิตครับ
อ้อย หมออ้อย
หมอ อ่า ไม่ใช่หมออ้อยครับ หมอ อ่า หมอเอิญครับ
เอิญเอิญใช่
หมอเอิญก็โทร
ขับไฟเดย์
หมอเอิญก็โทรมาหาผมแล้วก็บอกว่า พี่ป๊อดคะ หนูคิดว่าเพลงนี้เหมาะกับพี่ ต้องเป็น พี่ต้องเป็นคนถ่ายทอดเพลงนี้ เพราะว่าหนูคิดว่าพี่น่าจะเข้าใจความเหงา แล้วก็ เอ่อ ข้าม หมายถึงว่าเข้าใจมัน แล้วก็อยู่กับมันได้ อยู่กับมันแบบเป็นเพื่อนได้ อะไรเงี้ย อะไรอย่างนั้น ผมก็เลย โอเค ลอง ลอง ให้เขา
ร้องดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณป๊อดออกซีดีกี่อันนะคะ
ผมออกซีดีมาทั้งหมด หก ชุดแล้วครับ
ไม่รู้เลยสักชุดใช่ไหม
ทำไม ทำไมซีดีคุณป๊อดหาซื้อยากจัง
ซีดีผมหาซื้อยากเพราะว่าบริษัท
ไม่ค่อยผลิต
ไม่ค่อยทำครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
เพราะว่าเมย์ import ซีดีมาขายยุโรป
เหมือนทำแจกฟรียังไงไม่รู้ครับ เหมือนฟัง เหมือนฟังไว้ทำให้ฟังฟรีนะครับ
หาซื้อยากมากหนูสั่งมันจะมาสั่งขายไม่มีก็บอกบริษัททุกบริษัทบอกไม่มี
ครับ ผมเองยังหาซื้อของตัวเองไม่เจอเลยครับ
ต้องเป็นห้างอะไรไม่รู้
ครับ
คุณป๊อดคะ แล้วอย่างอย่างเช่นหลายๆเพลงของคุณป๊อดเนี่ยให้กำลังใจคนหลายๆคนหรือว่า
ครับ
touching ใจของหลายๆคนเนี่ยนะคะสำหรับตัวคุณป๊อดเองรู้สึกยังไงบ้างคะ อย่างเช่นนั่งที่นี่แล้วเห็นพวกเราตั้งใจฟังบางคนน้ำตาไหลหรือ
คือจริงๆ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเพลงทุกเพลงมันเขียนเพื่อให้ตัวผมก่อนนะฮะ มันตอบโจทย์ตัวเองก่อน
ค่ะ
มัน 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 มันพยายามไขอะไรบางอย่างในตัวเองก่อน แล้วผมเนี่ยใช้ดนตรีใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือ ในการ เป็นกระบวนการในการ เอ่อ คลี่คลาย เพราะผม
โจทย์ของตัวเอง
ใช่ เพราะผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนจะมีเครื่องมือ บางอย่างที่ตัวเองไว้ใช้ บางคนอาจจะ เล่นกีฬา บางคนอาจจะ เอ่อ ภาวนา โดยตรง
ค่ะ
หรือว่าทำความเข้าใจอ่านฟังหรืออะไรก็ตาม ซึ่งก็เป็นเทคนิคเฉพาะตัวหรือตามจริต แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ การเขียนเพลง การเล่นดนตรีเป็นทางออก หรือแม้กระทั่งการ วาดภาพ การระบายสีอะไรเงี้ย มันก็เป็นการระบายหลั่งไหล สิ่งที่ตัวเอง รู้สึกอยู่ข้างใน และในในระหว่างกระบวนการนั้นมันก็เหมือนกับทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะทุกคำที่เราเขียนขึ้นมาเราจะต้อง เหมือนเราทบทวนนะฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วมุมมองที่เรามีคืออะไร เราสงสัยอะไรอยู่ แล้ว แล้วเราเราคำตอบมันคืออะไร เท่าที่เราปัญญาเราจะมีนะฮะ เราก็ถ่ายทอดออกมา ลงเป็นเพลง แล้วเพลงพวกนั้นมันก็กล่อมจิตใจเราก่อน หลังจากนั้นเมื่อมันออกไป สู่ งานชิ้นที่ให้คนอื่นฟัง แล้วบังเอิญอาจจะไปคลี่คลาย กับคนอื่นๆได้ด้วยอย่างเงี้ยฮะ
คุณป๊อดนั่งสมาธิไหมคะ
ก็ผมก็เคย บวชเรียน มา
แล้วคิดจะบวชอีกไหมคะ
อ่าตอนนี้ยังไม่ได้นึกนะครับ <laughs> แต่ว่า
อาจจะร้องเพลงได้เพราะกว่านี้หรือเขียนเพลงได้สวยกว่านี้
ก็ อ่า คือคือผมก็รู้สึกว่าในสภาวะไหนเราสามารถที่จะมองตัวเองได้ อยู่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 แล้ว ในจุดหนึ่งนะฮะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วอย่างตอนไปเป็นกรรมการ The Voice อะค่ะสภาวะเป็นยังไงคะ
ตอนเป็นสภาสภาคือ ตอนเป็นกรรมการ The Voice เนี่ยผมก็รู้สึกว่าจริงใจจริงอะผมไม่อยากจะตัดสิน ใครโดยโดยธรรมชาตินะฮะ ก็เลย เอ่อเลย เลย ส่วนใหญ่เป็นผู้เฝ้าดูมากกว่าครับ แต่ก็เฮฮาไปด้วยครับ ครับ
อยากให้เล่าที่มาที่ไปได้ว่ามาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์
ยังยังไม่ได้เป็นลูกศิษย์
คือผมพบพระอาจารย์ครั้งแรกก็คือ ผมไปสังเวชนียสถานสี่ที่ ที่ประเทศอินเดียนะฮะ จนที่สุดท้ายคือที่เนปาลคือจุด ประสูติ แล้วก็ทีมทีมของผมก็ไปพักอยู่ที่โรงแรมหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรุ่นพี่โรงเรียนมัธยมผมนะฮะรุ่นพี่สวนกุหลาบก็มาเจอกันที่โรงแรมว่าอ้าวป๊อดมา มาเที่ยวด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็ครับมาด้วยงั้นบอก อ่ะมามากราบอาจารย์ของพี่หน่อย บอกว่าโอเคครับไปก็เดินไปแล้วก็เจอท่านอาจารย์ ก็ไปก็ก็ไปกราบ แล้วในในกลุ่มลูกศิษย์ก็จะคุยให้ฟังว่ามีเพลงหนึ่งของผมนะถูกใช้ใน ในคอร์สของอาจารย์ชื่อเพลงมา
อืม
ซึ่ง ผมตกใจมากนะฮะตอนนั้นตกใจมากๆว่าเพลงเราถูกใช้ทำไมไม่ขอลิขสิทธิ์ก่อน ไม่ใช่ ครับก็ ไม่หรอกฮะก็ ภูมิใจมากกว่านะครับ
เตรียมเตรียมเจอป๊อด
ก็
เตรียมเจอป๊อด
ผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นเนี่ย อาจารย์จะให้ผมร้องเพลงด้วยหรือเปล่า
ร้องร้องสด
ร้องสดด้วยใช่ไหมอาจารย์
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
ท่อนหนึ่งอาจารย์ก็บอกให้ผมร้องตรงนั้นเลยนะครับ
ทุกอย่าง แล้วก็ว่างเปล่า ทุกสิ่ง เพียงแค่ชั่วคราว เมื่อเห็น ทุกในเรื่องราว และรู้ ว่าทุกสิ่งต้องปวดร้าว มา ทำให้ฉันมีความสุข ในโลกที่ไม่เคยหยุด และไม่เคยรู้มาก่อน มา ทำให้ฉันมองดูใหม่ ลึกลงไปในจิตใจ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน วันพรุ่ง นี้คงไม่มี ทุกอย่าง นั้นคือตอนนี้ เมื่อเห็น ทุกในเรื่องราวและรู้ ว่าทุกสิ่งต้องปวดร้าว มา ทำให้ฉันมีความสุข ในโลกที่ไม่เคยหยุด และไม่เคยรู้มาก่อน เอามา ทำให้ฉันมองดูใหม่ ลึกลงไปในจิตใจ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นะ
ทุกอย่างแล้วก็ว่างเปล่า ทุกสิ่งเพียงแค่ชั่วคราว นะ ชั่วคราวแหละ ชั่วคราว อารมณ์ที่เกิดก็ชั่วคราว ฝั่งนี้ชั่วคราวหมด แต่เพราะไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งเพียงแค่ชั่วคราว ก็เลยเกิด เกิด เกิด เกิดอะไรนะ เกิดอะไรนะ เพราะ เมื่อไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งเพียงแค่ชั่วคราว
เกิดทุกข์เหรอฮะ
เกิดคราวชั่วไง
ผมเริ่มเก็ตแล้วครับ
แต่ถ้าเข้าใจว่าทุกอย่างเพียงแค่ชั่วคราว จะไม่เกิดคราวชั่ว สามีก็ชั่วคราวนะ ลูกก็ชั่วคราว ร้อยปีก็ชั่วชั่วคราว ตาม ตามธรรมเนี่ย ชั่วคราวเนี่ย มิติของวันเวลานี่ ก็ไม่เกิดคราวชั่วต่อกันและกัน นึกออกไหม เรามาอยู่ร่วมกันก็ช่วงระยะเวลาหนึ่ง เช่นร้อยปีอย่างเงี้ย ชั่วคราว ตามธรรมเนี่ย จะไม่เกิดคราวชั่วต่อกันและกัน ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย ชั่วคราว ชั่วคราว เหลือหน้าที่โดยธรรมนะ สิ่งไหนสมควร สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดี ก็ทำไปสิ ต่อกันและกันเนี่ย ไม่ไฟติ้งไง เป็นสันติภาพเนี่ย นะ ก็แค่นี้เองนะ แต่เพราะไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ก็เลยเกิดคราวชั่ว คราวชั่วขึ้นมา ทุกอย่างแล้วก็ว่างเปล่านะ เมื่อเห็นทุกข์ในเรื่องราว เนี่ย ตรงนี้ทุกข์ในอริยสัจเนี่ย ซึ่งบางทีเราก็เข้าใจว่าทุกขัง ทุกขสภาวะ เป็นแค่ทุกข์ในไตรลักษณ์นะ ทุกขลักษณะ ทุกขสภาวะ แต่ทุกข์ในอริยสัจคืออย่างเงี้ย ทุกข์ในเรื่องราว เมื่อเห็นทุกข์ในเรื่องราว ทุกเรื่องราวมีทุกข์แฝงอยู่ในนั้น แต่มองไม่เห็น ถ้าจิตเป็นตั้งมันมองไม่เห็น จึงไม่ได้เป็นอริยะไง ถ้าเห็นทุกข์ในเรื่องราวว่าทุกอย่างนะเป็นทุกข์ ทุกอย่างคือทุกข์เนี่ย มาทำให้ฉันมองดูใหม่ที่ว่าเนี่ยลึกลงไปในจิตใจที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยก็ต้องก็ต้องภาวนาเนี่ยภาวนามองเข้าไปมองเข้าไปจิตตั้งมันสแกนเข้าไปเอ็กซเรย์เข้าไปสแกนเข้าไปเอ็กซเรย์เข้าไปก็ชำแรกไปชำแรกไป แสงสว่างของปัญญาเนี่ยนะก็ตื่นขึ้นมาโผล่ขึ้นมา ดีนะมีคุณภาพนะ เมื่อจิตสงบปุ๊บปัญญาจะออกมามากมายแต่ด้วยความที่เป็นศิลปินเนี่ยก็ ก็ต้องรังสรรค์ออกมาเขียนเขียนออกมา เป็นโฉลกธรรมบ้างเป็นธรรมคีตะคีตะธรรมบ้างอะไรเงี้ยบางท่านก็วาดเป็นภาพเพราะมีความสามารถในการวาดรูปภาพบางภาพเห็นปุ๊บเนี่ยจิตสงบเย็นทันทีนะ จิตหยุดทันทีนะบางภาพเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยจากจิตที่กำลังวุ่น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 อยู่เนี่ยเห็นภาพบางอย่างปุ๊บสยบเลย วูบเลยอะไรเงี้ย นั่นคือออกมาจากจิตของศิลปินที่แบบ ถึงสันติภาพแล้ว สงบแล้วเย็นแล้ว จริงๆจริงๆเพลงเหมือนกันสุดท้ายต้องเป็นละครต้องเป็นหนัง ตอนนี้นะทีมงานกำลังเนี่ยกำลัง สร้างหนังสร้างหนังอยู่หนังใหญ่กำลังทำทำจริงๆก็บอกท่านเป็นการบ้านว่ายังไงก็ต้องให้ถึงนิพพานเลย หนังก็ตามสไตล์หนังนะแต่สุดท้ายคือ ผลสรุปดูแล้วเนี่ยไม่ได้ประโลมให้เกิดราคะโทสะโมหะ ไม่ได้ทำให้หลงโลกประโลมโลก แต่ดูเสร็จแล้วเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจแล้วก็สงบเย็น เป็นการบ้านของผู้กำกับนะ
เอ่อ ดีใจกันแล้วกันครับว่าเพลงที่ เขียน ได้ทำงานเพลงทำงาน ขอบพระคุณอาจารย์มากด้วยครับ ผมปลื้มจริงๆ
โน่นโน่นโน่นคนโน่น
<laughs>
เขาเป็นนักฟังเพลง ก็สอดรับอยู่แล้วนะคือคงไม่มีเพลงไหนหรอกที่จะนำมาใช้ในการภาวนาได้ดีขนาดนี้ ตามเนื้อตามขั้นตอนกระบวนการอะไรเงี้ยให้คล้ายๆว่าเป็นพระเทศน์มาในตัวแหละ แต่เทศเป็นท่วงทำนองแบบนี้เฉยนึกออกไหม เนี่ยท่านก็เทศไปทุกอย่างให้ค่อยชั่วคราวให้มองเข้าไปข้างในลึกลงไปก็เหมือนที่ท่านเทศทั่วๆไปเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือเหมาะสมที่สุดลงตัวที่สุดเลย
คือความจริงผมก็มีความคิดอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันว่าวิธีที่จะนำความเข้าใจตรงนี้มา ให้กับเพื่อนพี่น้องได้เข้าใจเนี่ยมันก็จะต้องมีเทคนิคนิดหนึ่ง บางคนอาจจะไม่มีโอกาสเดินเข้ามาปฏิบัติธรรมหรือว่า ไม่มีโอกาส ศึกษาธรรมหรืออะไรเงี้ย แต่การที่เราหย่อนเอาไว้ใน รูปแบบต่างๆในชีวิตประจำวันเช่นเพลงศิลปะหนัง พวกนี้มันอาจจะไปสะกิดต่อมบางต่อมของเขา แล้วทำให้เขาเนี่ยเข้าไป study เข้าไปศึกษามัน เพิ่มเติม ในอนาคต ก็ใน ความเป็นศิลปินของเราเหมือนเรามีหน้าที่ตรงนี้ฮะเหมือนคนทำกับข้าวแม่ครัวก็มีหน้าที่ ปรุงอาหารที่มีคุณค่า มีรสชาติให้กับคน ผมก็มีทักษะเหมือนกับเกิดมาพร้อมทักษะในเรื่องเชิงนี้ผมก็นำทักษะตัวนี้มาใช้ กับสิ่งนี้แล้วก็เลือก subject หรือเรื่องราวที่ ที่เป็น สัจธรรม ความเป็นจริงมาแชร์ไม่ได้มองเป็นผู้สอนแต่มองเป็นผู้ แลกเปลี่ยนมุมมองที่เรามีหรือประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาที่เราอาจจะเคยฝึกมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่พอจะเข้าใจอะไรได้บ้างก็ มาแชร์ให้ พี่ๆน้องๆ ต่อกันครับ
อ่าอย่างเราเป็นศิลปินอย่างเงี้ยปกติทุกคนก็ต้องมีฮีโร่ในดวงใจรุ่นพี่ใช่ไหม
ครับ
ไอดอลอะไรต่ออะไรเงี้ยอ่าเรามีบ้างไหมรุ่นล็อกเกอร์รุ่นใหญ่อะไรเงี้ยมีอะไรบ้างไหม
ฮีโร่ของผมนะครับ ถ่ายวิดีโออยู่ตรงนี้ครับ สมัยผมอยู่มสามมสองเนี่ยผมตะโกนร้องเพลงก็ลั่นบ้านนะฮะ แดนศิวิไลอยู่ไหนหนาเคยฟังไหมฮะ ครับ
ดูหน้ารุ่นเดียวกันนะ <laughs> รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ <laughs> รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เพลงอะไรฮะ อยากฟังจริงเหรอฮะ ปากเปล่าไหมปากเปล่า เดี๋ยวพี่คเนศช่วยฟิกเนื้อหน่อยนะครับ ผมจำไอ้สเต็ปมัน ไม่ค่อยได้ ที่ได้พบเธอ อีกครั้ง ดีใจจัง ที่เธอกลับมา รู้ไหมว่าเฝ้ารอ รอเธออยู่ คิดถึงเหลือเกิน ร้องไห้เธอ ร้องไป ร้องให้น้ำตาสิ้น จากหัวใจ น้ำตา หากช่วยปลอบใจ นานเหลือเกิน รู้ไหม มันนาน เหมือนฝันไป ฝันว่าเธอ เดิน มายืนไกลๆดีใจ จัง
เพลงสมัยสมัยเก่านะตอนที่ท่านธเนศเขียนมาหลายๆเพลงเนี่ย คนสมัยบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องนะ เพลงหลายเพลงเนี่ยฟังตั้งนานยังไม่รู้พูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ย จริงๆนะ ลึกซึ้งไงพวกศิลปินบางทีบางคนเข้าไม่ถึงเนี่ย ชื่อเพลงของเพลงเนี่ยยาวมากเลยนะอัลบั้มบางทีมีสี่เพลงนะอัลบั้มนึงเนี่ยมันยาวมากอะไรเงี้ย คนเขียนเพลงบรรเลงชีวิตอะไรแล้วเยอะแยะเลยนะ เข้าใจยากนะเข้าใจยาก แต่สักพักจะให้ได้ลองลองฟังท่อนแดนสไลด์สักแป๊บหนึ่งเนาะเพราะมันมีประชาชนเรียกร้องอยู่ได้ได้ได้
แฟนๆแฟนๆเรียกร้อง